กลับไปทำงานนะคะ โอเคนะคะ หลานสาวหลานชายก็จะเดินทางไปทำงานนะคะ หลังจากมาเยี่ยมเยียน ทำงานช่วงปีใหม่ โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วมาใหม่นะจ๊ะ มาพักผ่อน 3 วัน 2 คืนนะคะ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านทำงานช่วงปีใหม่ พอดีหลาน สาวเป็น แพทย์แผนไทยนะคะ แล้วแฟนก็เป็นตำรวจก็ต้องไปเข้ากะ ช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็ พักผ่อน แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็
ต่อน้องต่อ 5 ตัว
มอบ ของฝากให้ลูกหลานนะคะ
ค่ะ
ลูกหลานก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ หลังจากมา
กลับแล้วค่ะ
เยี่ยมเยียนปีใหม่ นี่ค่ะ ได้ของฝากนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่
กล้วยหวีใหญ่ๆนะคะ
กล้วยเครือใหญ่มากค่ะ
กล้วยเครือใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตัดเมื่อวานสดๆเลยของฝากก็มีกล้วยเครือใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นข้าวกล้อง ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ค่ะของฝากที่เรามี
จากโคกหนองนาของเราค่ะ
นี่เลยค่ะ ความสุขนะคะที่ได้มาเยี่ยมเยียน ลูกหลานญาติพี่น้องนะคะ เป็นแหล่งพักผ่อนแหล่งความสุขเป็นคลังอาหารคลังความสุขนะคะ
มันได้ตลอด เป็นยังสั่นมา
โอเค
โอเค เป็นนั่นละ ฝากบอกเบสนั่นเลยล่ะเอานอน เป็นนั่นเดี๋ยวเสียไปตังค์อย่างเออเดี๋ยวโอ้ ปิดไปแล้วบ่โอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันปีมา
โอเค โอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะที่มาโอ้ย
ปีหน้าบอกปีหน้าบ่เนาะเออปีหน้าก็แม่นตัว
ยังเดี๋ยว เจอกันปีหน้า
เนาะ เนาะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย